โอ้โหยังมีอ่ะทุกคนนี่เป็นแล้วเลเวลเจ็ดสองกระบอกนะครับทุกคนเป็นซองเขียวเอาเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน อ่า แล้วก็จะมี เอส แปด โอเคครับผมก็กลับสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆฮะก็วันนี้แล้วผมพี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ใครที่อยากได้โค้ดครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผมพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็มาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็วันนี้นะทุกคน จะมีโค้ดนะครับผมโค้ดตรงนี้นะครับผม หนึ่งอันนะครับผมก็น้องๆเอาไปใส่กันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนพี่ก็เอาไว้ให้น้องนะครับผมก็ไม่รู้มันจะใส่ได้กี่คนนะทุกคนก็เอารีบมาเอาไปใส่กันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เห็นปะ โอเคนะครับทุกคนมันก็จะขึ้นตรงนี้นะทุกคนนี่ครับผมก็ได้เท่านี้เลยนะครับ เออเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองไปจัดดูดีกว่าทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคนแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมี นี่ครับทุกคนร้านค้าสุดแรงนะทุกคนก็นี่ฮะก็น้องชอบไหนน้องจัดนะนะครับทุกคน แล้วก็นี่ครับผมก็จะมี ตรงนี้ครับร้านค้าสุดคุ้มนะครับทุกคน โอเคครับผมก็จะมีอะไรบ้าง เฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่จัดเป็นเซตไซตามะดีกว่าทุกคน นี่ครับกางเกงนอนเนาะ เฮ้ยเอาลองดีกว่าทุกคนลองลองดู โอเคครับผมเรียบร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะผมไปดูรีวิว พร้อมๆกันเลยดีกว่าทุกคนไปไปดูกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่ครับผมจะเป็นเซตนะครับผม อ่าไซตามะนะทุกคนมีกางเกงไซตามะนะครับผมมีเสื้อเป็นเสื้อนักแข่งนะผมมีหมัดเป็นหมัดไซตามะนะครับหน้ากากไฟแล้วก็จะมีหัวปีศาจนะเพิ่งมาใหม่อ่ะทุกคนคือแบบโอ้โหยังมีอ่ะทุกคนนี่เป็นแล้วเลเวลเจ็ดสองกระบอกนะครับทุกคนเป็นซองเขียวเอาเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน อ่า แล้วก็จะมี เอส แปด อัพเลเวลเจ็ดนะครับน้องๆก็ตึงๆเลยครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่บ๊ายบายครับทุกคน